สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กสองสี่หกทารอตนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปของชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ผู้ที่มีลัคนาราศีเมษที่ตาม ปฏิทินสุริยปฏิทินหรือโหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ ราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ เราจะมา ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ชาวราศีเมษมีสิ่งใดที่ต้องควรรู้ไว้ไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ เรามามาอธิษฐานกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะ Queen of Pentacles นะคะ ไพ่ใบแรก Queen of Pentacles บอกว่าชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือน พฤศจิกายนนี้จะเป็นราศีที่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวด้านการเงิน ได้อย่างเป็นอย่างดีนะคะ การเงินการงานจะทำให้คุณมีความสุขสมหวังในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คุณจะเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับ อานิสงส์จากการทำงานหรือจากการลงทุนลงแรงมาแล้วเมื่อก่อนที่จะ เอ่อ เข้าเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถ้าราศีเมษท่านใดมีการลงทุนหรือมีการทำงานสิ่งใหม่ๆเกิดใหม่เกิดขึ้นหรือจะเป็นงานเก่าๆก็ตามนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลงาน เก็บเกี่ยวเงิน เงินทองนะคะ ในสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วก็จะส่งผลในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ก็มีบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างกวนใจคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้จัก มักคุ้นกันหรืออาจจะเป็นคนรักนะคะ คนรักทำให้คุณรู้สึกว่า เขา ห่างเหินจากตัวคุณไปนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณหมดความสุขหรือว่ารู้สึก นอยกับชีวิตนะคะว่าเออ ทำไมถึง เกิดเหตุการณ์แบบนี้ เกิดเหตุการณ์ไม่เข้าใจกัน เกิดเหตุการณ์ที่เป็นรักร้าวฉานเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนเข้มแข็งและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวเองนะคะ คุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ The Fool นะคะทำให้คุณเป็นคนที่ มีสิ่งที่คอยเตือนใจอยู่เสมอหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือด้วยตัวคุณเองนะคะ ด้วยคุณที่เป็นคนที่มี เขาเรียกว่า มีจิตมีสมาธิที่อยู่กับตัวเองนะคะ และก็เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะเชื่อในบุญในในบุญในผลของบุญผลของกรรมอยู่แล้วนะคะ ในราศีเมษก็จะ มีกำลังใจนะคะที่จะยืนหยัดอยู่ต่อไป คุณจะเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหนนะคะ คุณก็จะผ่านพ้นไปได้แต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ถึงแม้ความรักของคุณอาจจะหักเหไปบ้าง คุณอาจจะเสียน้ำตา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณทุ่มเทกับงานมากเกินไปเหรอ ทำไมความรักคนรักของคุณถึงได้ห่างเหินคุณออกไปนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยัง คุณก็ยังอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ คุณก็ยังมีเหตุผลที่จะหักล้างความทุกข์ต่างๆนะ คุณยังมีความเป็นอิสระเสรีในใจคุณบ้าง คุณก็มีความทุกข์บ้างนะคะ คุณก็มีความทุกข์ใจในเรื่องของการคุยกันแล้วไม่ลงไม่ไม่ลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ลงรอยกันหรือไม่ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ คุณก็พยายามที่จะหาความสุขให้กับตัวเอง หรือพยายามที่จะสื่อสารกับคนรักนะคะ ให้เข้าใจกันนะคะ คุณเป็นคนที่มีเหตุผลและมีสติอยู่กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ สิ่งใดที่เป็นพลังลบ ในคนราศีเมษเนี่ย จะเกาะกุมจิตใจอยู่ได้ไม่นานนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาไม่มีความสุข เขาจะ ไม่คิดถึงมันนานๆ คนชาวราศีเมษมีข้อดีอยู่อย่างคือ เป็นคนที่ ฟื้นตัวได้ไวจากสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจหรือทำให้สูญเสียโอกาสใดๆไปก็ตามนะคะ คุณจะเสียใจอยู่สัก ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่คุณจะไม่ใช้เวลานั้นนานเกินไปนะคะ คุณจะกลับมาฟื้นคืน มีสติให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินหลุดพ้นมันออกมาได้นะคะ จากปัญหาจากความทุกข์นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างในราศีเมษที่จะต้องเอ่อ เสียสละหรือว่าทิ้งมันไปนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้อง สะสางนะคะ หรือ หรือเคลียร์มันให้จบนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะเป็นช่วงอาจจะช่วงปลายเดือนนะคะ ทำให้คุณต้องตัดสินใจที่จะ สะสางงานเก่าๆ หรือสิ่งเก่าๆ หรือต้องเลือกเอ่อถ้าคุณมีงานล้นมือหรือคุณรับงานไว้เยอะนะคะ คุณก็จะต้องมีบางสิ่งบางอย่างภายในสิ้นปีนี้คุณจะต้องเคลียร์ปัญหานั้นให้จบแล้วก็ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เริ่มงานสิ่งใหม่ๆ เพราะว่าสิ่งเก่าๆที่เป็นอยู่ในขณะนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเอง เอ่อเหนื่อยนะคะ เหนื่อยที่จะ ต้องรับงานในหลายๆหน้าที่ในหลายๆบทบาทหรือ ในหลายๆเคสในหลายๆจ็อบอะไรประมาณนั้น มันก็จะทำให้คุณต้องเคลียร์งานนะคะ ต้องเคลียร์งานในบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้า แล้วก็ คุณอยากจะเป็นอิสระใน ในแนวความคิดของคุณเอง ในการงานของคุณ คุณไม่อยากที่จะให้ใครมาบงการชีวิต คุณเป็นคนชอบความเป็นอิสระเสรีนะคะ ชอบกำหนดทิศทางของตนเอง ชอบกิจกรรมงานที่ตัวเองสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง ไม่ชอบที่จะให้ใครมาสั่ง นะคะ หรือว่าไม่ชอบอยู่ภายใต้ กฎเกณฑ์ใดๆมากนักนะคะ ชอบที่จะคิด create งานตัวเอง สร้างสรรค์งานตัวเองนะคะ สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าเกี่ยวกับการงานการเงิน คุณจะผ่านพ้นทุกอย่างนะคะ คุณจะ ไม่ ติดขัดปัญหาเรื่องใดๆนะคะ อาจจะมีปัญหากับคนรักบ้างเล็กน้อยก็ได้นะคะ ในช่วงต้นเดือนแรกนะคะ อาจจะมีแบบเอ่อ พูดพูดพูดกันแล้วไม่เข้าใจกัน การสื่อสารนะคะ ต้อง หมั่นสื่อสาร หมั่นเอาอกเอาใจ หรือหมั่นใส่ใจซึ่งกันและกันขึ้นมาบ้าง ซึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ รู้สึกดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่นะคะ เพราะ คู่ของคุณเป็นคู่ที่เขาเรียกว่า เป็น เป็นสิ่งที่ พระเจ้าสร้างมานะคะ สุดท้ายแล้วความรักของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ Ten of Hearts ความรัก ไพ่แห่งความรักนะคะ เป็นใบสุดท้ายมันทำให้คุณ enjoy มันทำให้คุณมีความสุขนะคะ ในอนาคต ไม่ว่าเรื่องการงานหรือการเงินของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ แต่ ในขณะเดียวกันปัญหาที่เกิดขึ้นจากการงาน จากบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องสะสางและทิ้งมันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามไพ่กันดูนะคะว่า The Death ตัวนี้หมายถึง งานสิ่งใดนะคะ หรืออะไรที่คุณจะต้อง ทิ้งมันไปนะคะ สะสางมันไปนะคะ เอ่อ ไพ่ บอกมาว่า พื้นที่แห่งคุณต้องการที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นสู่อีกระดับหนึ่งนะคะ ใบแรกบอกว่าต่อเนื่องยาวนาน สิ่งใดที่คุณทำมานานแล้ว แล้วมันไม่เห็นผลนะคะ มันไม่ก่อประโยชน์ให้ให้กับตัวคุณ คุณต้องเคลียร์สิ่งนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องเคลียร์สิ่งที่คุณติดกับมันอยู่ในตอนนี้นะคะ คือคุณอาจจะทำมันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมันไม่สร้างประโยชน์สิ่งใดขึ้นมานะคะ มันเป็น เป็น คำว่าพื้นที่โบราณหมายความว่าสิ่งสิ่งนั้นอยู่กับคุณมานานแล้ว แล้วก็ยังไม่สร้างสิ่งที่ เอ่อ ยังไม่เกิดความสร้างสรรค์ ยังไม่เกิดเม็ดเงินที่เต็มที่ หรือยังไม่เกิด เอ่อ ผลงานดีๆนะคะ ก็ให้คุณทิ้งนะคะ เพื่อที่จะมาพัฒนางานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะสร้างโอกาสที่ดีให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นงานเดิมๆที่คุณทำอยู่แล้วมัน มันยังไม่ประสบโอกาสสักทีนะคะ เขาบอกว่าคุณควรเข้าสู่โลกแห่งโลกออนไลน์นะคะ แห่งโลกกว้างจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งสากล สิ่งสากลก็คือทั่วโลกนะคะ ทั่วโลกในตอนนี้ในสมัยนี้ก็มีอยู่แค่ มือถือนะคะ โซเชียลต่างๆนะ ที่จะส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงินของคุณให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ The World ขึ้นที่คุณนะคะ ก็จะสามารถที่จะ ฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะ และคุณยังจะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ มีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีการลงทุนเพิ่มนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะสร้างความสำเร็จให้คุณได้ อ่า สุดท้ายแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณก็จะเป็นผู้ที่ชนะในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งใดที่มันเป็นความทุกข์ สิ่งใดที่มันไม่ถูกต้อง มันจะถูก ทำลายออกไป ถูกล้างออกไปนะคะ ถูกขจัดออกไป ถูกเคลียร์ออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณสบายใจได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรนะคะ อ่า ถึงแม้ว่าคุณจะ เอ่อ มีงองงองแงงแงงกับคนที่คุณรักบ้าง แต่มันก็ไม่ได้เกิดปัญหาใหญ่อะไรนะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องเคลียร์มัน มันเกี่ยวกับงานที่มันทำให้คุณเสียเวลานะคะ ไม่แล้วก็ไม่ทำให้คุณ งอกเงยจากการงานนั้นๆ คุณก็จะทิ้งไปแล้ว พุ่งไปข้างหน้านะคะ พุ่งไปข้างหน้า พุ่งกับงานที่ทำอยู่ และใส่ใจในสิ่งสิ่งนั้น แล้วคุณจะเติมเต็มความสำเร็จของคุณนะคะ คุณจะเป็น Queen Queen of Wands นะคะ คุณจะสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณตั้งความหวังเอาไว้ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะมี งานเพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้นนะคะ และความรักของคุณก็จะลงตัวนะคะ คุณจะมีปัญหาแค่ในช่วงแรกเท่านั้นนะคะ อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจหรือไม่มีเวลาให้ซึ่งกันและกันแค่ เล็กน้อยเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ชาวราศีเมษนะคะ ตั้งสติกับงานที่ทำอยู่แล้วก็พยายามเคลียร์ออกไปในแต่ละอย่างละอย่างนะคะ แล้วมองให้ถึงปัญหาว่าปัญหาสิ่งไหนที่ ตัวไหน ที่ทำให้คุณละล้าละลังอยู่ไม่สามารถที่จะก้าวได้เต็มที่ก็ให้คุณเคลียร์นะตรงนั้น แล้วคุณก็จะผ่านพ้นไปพบกับความสำเร็จนะคะ Eight of Pentacles ในอนาคตคุณจะเป็นคนที่มีศักยภาพด้านเงินทองและการงานอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขออวยพรให้กับชาวราศีเมษประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการงานและความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปมาจนจบ รบกวนติดกดติดไลค์กดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ